สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโมเดลบ้านจำลองในรายวิชาเคมี ดิฉันนางสาวสิริวัลมาน้อย
ดิฉันนางสาวนรมนคำดี
ดิฉันนางสาวสิริวิมล หมวกชา
ดิฉันนางสาวอรพิช ภูมิศรี
และผมนายธราพงษ์ ยิ่งชื่น
และโมเดลบ้านของเราจะมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ โต๊ะกินข้าว ทีวี กระถางดอกไม้ และหลอดไฟที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ที่ผ่านโซลาร์เซลล์ค่ะ
โดยหลักการทำงานของโซลาร์เซลล์คือโซลาร์เซลล์จะรับพลังงานแสงอาทิตย์ และทำการถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปรวมกันที่ขั้วลบของแผงโซล่าร์
และโฮมจะถูกเติมเต็มด้วยอิเล็กตรอนจากขั้วบวกของโซล่า ซึ่งกระบวนการนี้ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเลยทำให้ไฟติดค่ะ
และต่อไปคือบ่อน้ำพุ โดยบ่อน้ำพุของเรามีการทำงานแบบเซลล์กัลวานิก วิธีการเปิด
เซลล์กัลวานิกคือเซลล์ไฟฟ้าเคมี ซึ่งเป็นระบบที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยภายในภายในเซลล์เกิดปฏิกิริยา การถ่ายโอนอิเล็กตรอนจากสารหนึ่งไปอีกสารหนึ่ง โดยที่สารตั้งต้นไม่สัมผัสกัน ทำให้การไหลของอิเล็กตรอนผ่านตัวนำอย่างต่อเนื่องจึงเกิดกระแสไฟฟ้า และทำให้น้ำพุทำงานครับ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日。